ครับ วันนี้โชคดีได้เหรียญแปลกมาเหรียญหนึ่ง นี่เป็นเหรียญ10 บาทปี61นะครับ พอดี ได้มามันแปลกๆก็ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาจะมีแบบนี้กันหรือเปล่า ที่ว่าแปลกนี่แปลกยังไงดูนะครับ สังเกตที่เหรียญนะครับ คือเหรียญด้านบน ซ้ายสุดนะครับ เป็นเหรียญด้านบนซึ่งเป็นเหรียญนี้นะครับ จะออกเป็นขอบเงินนี่ปกติแล้วมันจะเป็นขอบเงิน แต่เหรียญนี้เป็นขอบสีทองทั้งด้านหัวและด้านก้อยเลยนะครับ นี่เป็นปี61นะครับ บอกไว้ก่อนว่าเป็นปี61ส่วนเหรียญข้างล่างนี่ก็คือปี61เหมือนกัน นะครับ เหรียญด้านก้อยก็จะเป็น คือจะไม่ดูเหมือน จะไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ ก็คือภาพของ พระองค์รอสิบนะครับ ก็คือจะไม่ค่อยชัดแต่ส่วนภาพนี้เหรียญ10เหรียญนี้จะแปลกนะครับเดี๋ยวก็จะกลับมาให้ดูข้างล่างนะครับ เดี๋ยวจะกลับพร้อมกันทั้ง3ด้านนั่นนะครับ ทั้ง3เหรียญนั่นนะครับ ว่าแปลกหรือแปลกยังไง เอาเหรียญนี้มาไว้ข้างล่าง ข้างล่างก็จะดูว่ายังมีความแปลกอยู่ นะครับ นี่นะครับ จะหยิบมาให้ดูให้โฟกัสให้ชัดๆอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ เป็นเหรียญปี61ดูขอบสีเงินนะครับ ซึ่งเป็นปกติแล้วนี่จะเป็นสีเงิน แต่เหรียญนี้ ออกสี คล้ายๆกับสีทอง จะเป็นคล้ายๆกับสีทองส่วนขอบ เหรียญนะครับ ขอบเหรียญก็ไม่ได้ต่างอะไร แต่ด้านพระเศียรก็จะเป็นลักษณะนี้ ไม่ใช่ว่าไปโดนความร้อนหรืออะไรมานะครับ ผมบอกได้เลยว่าเหรียญนี้จากการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ เป็นขอบสีทองแบบนี้ ซึ่ง ถ้าบอกว่าโดนความร้อนมันก็ต้องมีอะไร แต่นี่คือมันเป็นแบบนี้ ส่วนขอบข้าง ขอบซ้ายสุดนี่นะครับ คือตรงนี้ ก็เป็นสีปกติ แต่จะเป็นเฉพาะพื้นในนะครับ ซึ่งนี่นะครับ ขอบข้างๆก็จะมีนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับ มีขอบนูนลักษณะ ขอบแบบนี้ ซึ่งก็ สวยงามแล้ว พระเศียรรูปอะไรทุกอย่างลายคมชัดเจนมาก นะครับ แบบนี้นะครับ ดูขอบด้านข้างตรงนี้ นะครับเดี๋ยวนะครับ <coughs> ดูขอบด้านข้างดู ดูด้านก้อยดูมั่ง นะครับนี่ด้านก้อยก็จะเป็นแบบนี้ด้าน หลังนะครับ เป็นแบบนี้ แต่ส่วนเหรียญอื่นๆเหรียญอื่นๆซึ่งเป็นปี61นะครับ จะเป็นแบบนี้ อย่างเหรียญนี้ไม่ได้ เป็นจากความแปลกก็คืออาจจะไปโดนอะไรมาแต่ส่วนเหรียญตะกี้ที่ให้ดูนี่มันแปลก แปลกทั้งด้านข้างทั้งอะไร นะครับ ก็บางคนก็อาจจะมองว่ามีคราบมีอะไรแต่ผมบอกได้เลยที่ว่าแปลกมากก็คือตรงขอบนี่นะครับคือเป็นขอบสีเงินเนี่ย มันจะเป็นสี เหลืองสีทอง ส่วนขนาดจากที่การดูจับขนาดเดี๋ยวจะจับให้ดูนะครับ ขนาดก็ นี่เราดูแบบไลฟ์สดนะครับไม่ได้มีสคริปต์ดูขอบด้านข้างสิครับ จะเป็นสีคล้ายๆกับสีด้าน สีขอบด้านนี้นะครับก็คือแต่ว่าเราดูขอบดีดูที่ขอบเหรียญ สังเกตขอบเหรียญนะครับจะเป็นสีเหมือนอย่างที่ผมบอกว่าเป็นสีทองสีจะไม่เหมือนเขาซึ่งเหรียญนี้ บอกตรงๆว่า สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญแปลกอีกเหรียญหนึ่งที่ บังเอิญผมอยู่กับ เหรียญนะครับบอกไว้ก่อนว่าอาชีพไม่ใช่นายแบงค์นะครับที่บอกว่าอยู่กับเหรียญอยู่กับแบงค์เนี่ยไม่ใช่อะไร บังเอิญ เรามัน อาชีพเรามันทำมาหากินอ่ะขับสองแถวมันก็ได้เจอเหรียญเยอะแต่ตั้งแต่ อยู่กับอาชีพนี้มาแล้วก็เจอเหรียญปี61มาก็มากบอกเลยว่าเหรียญนี้แปลกสุดๆซึ่ง เหรียญนี้ก็เผื่อมีคนอยากจะจับเป็นเจ้าของหรือว่าอยากจะได้ไว้ครอบครองก็สามารถ inbox เข้ามาติดต่อมาได้นะครับ หรือจะดูแค่ ไว้เป็นวิทยาทานเผื่อบางทีเราไปเจอเหรียญแบบนี้อย่าทิ้งเด็ดขาดผมบอกได้เลยว่าเหรียญนี้มีความงามมากๆนะครับแต่ไม่มีตำหนิอะไรไม่มีตำหนิไม่มีอะไรเหรียญก็สวยทุกอย่างไม่มีรอยขีดรอยข่วน ไอ้คราบดำๆนี่ก็เป็นคราบปกติก็ไม่แน่อาจจะเกิดจาก โดนความร้อนจาก หรืออาจจะไปงัดออกมาจาก การเผาศพก็เป็นไปได้แต่ไม่ใช่แบบนั้นนะครับดูลักษณะเหรียญไม่ใช่แบบว่าไปโดนลักษณะนั้นมาคราบตะกันตรงนี้ก็เป็นคราบที่แบบว่าสามารถ เช็ดถูออกได้ง่ายแต่ว่าผมไม่อยากจะทำความสะอาด มันเพราะว่าผมมองว่า เหรียญนี้สวยงามสุดๆเดี๋ยวถ้าเกิดใครมีความรู้เรื่องเหรียญที่ว่ามันโดนความร้อนอะไรก็ inbox มาพูดคุยกันได้นะครับนี่นะครับขอบเหรียญก็ เป็นแบบนี้ ให้ดูชัดๆกันชัดๆนะครับ สวยงามสวยงามสวยงาม ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับฝากเรื่องเหรียญ10 บาทปี61ของร10ด้วยนะครับว่ามีความคิดเห็น เป็น เยี่ยงไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีกครั้งหนึ่ง นี่นะครับ